ดังพระบรมศาสดาได้ตรัสไว้แก่อนาถปิณฑิกเศรษฐีในนิธิกัณฑ์ว่า ดูก่อนคฤหบดี ธรรมดาว่าบ่อเกิดอื่น อันเช่นกับบุญของสัตว์ทั้งหลายไม่มี เพราะว่ารัตนะทั้งหลายย่อมบังเกิดแม้ในที่มิใช่บ่อเกิด แก่เหล่าชนผู้มีบุญเท่านั้น จึงได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ไว้ในนิธิกัณฑ์ว่า บุญนิธินั้นให้สมบัติน่าใคร่ทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถนาผลใดๆ ผลนั้นๆทุกอย่างก็ย่อมได้ด้วยบุญนิธินั่น ความมีวรรณะงาม ความมีเสียงไพเราะ ความมีทรวดทรงงดงาม ความมีรูปร่างสวย ความเป็นใหญ่ ความมีบริวารมาก ผลทั้งปวงก็ย่อมได้ด้วยบุญนิธินั่น ความเป็นพระราชาในประเทศ ความเป็นอิสระ ความสุขของพระเจ้าจักรพรรดิ อันเป็นที่รัก แม้ความเป็นพระราชาในเทวดา แม้ความเป็นเทวดาในหมู่ทิพย์ ผลทั้งปวงก็ย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้น สมบัติอันเป็นของมนุษย์ ความยินดีในเทวโลก สมบัติคือพระนิพพาน ผลทั้งปวงก็ย่อมได้ด้วยบุญนิธินั้น ความที่บุคคลอาศัยมิตตสัมปทา หากประกอบอยู่ด้วยปัญญา ก็เป็นผู้ชำนาญในวิชชาและวิมุตติ ผลทั้งปวงก็ย่อมได้ด้วยบุญนิธินั่น ปฏิสัมภิทา วิโมกข์ สาวกบารมี ปัจเจกโพธิ และพุทธภูมิ ผลทั้งปวงก็ย่อมได้ด้วยบุญนิธินั่น ความถึงพร้อมด้วยบุญ มีประโยชน์มากอย่างนี้ เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้เป็นนักปราชญ์จึงสรรเสริญความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้ว แสดงให้เห็นว่าบุญนี้มีอานุภาพมาก ย่อมจะสามารถอำนวยผลต่างๆให้สำเร็จแก่ผู้ทำได้ บุญในอดีตท่านจึงเรียกว่าปุพเพกตปุญญตา ส่วนบุญในปัจจุบันนั้นได้แก่อัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ทั้งส่วนตนและส่วนท่าน และอัตตสัมมาปณิธิ คือการดำรงตนไว้ในภาวะที่ชอบ ไม่ประกอบบาปอกุศล ส่วนบุญในอนาคตนั้นได้แก่ทานศีลภาวนาเป็นต้น ทานก็คือการให้การเอื้อเฟื้อแบ่งปัน เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการยึดเหนี่ยวจิตใจกันไว้ ดังพุทธพจน์ที่ว่า ทัทมาโนปิโยโหติ แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ประการต่อมาศีลหมายถึงปกติ ท่านทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ก็อยู่ในอาการสำรวม อยู่ในระเบียบ ระวังกายวาจาใจ ไม่ให้ไปทำชั่ว พูดชั่วคิดชั่ว เมื่อเราท่านทั้งหลายได้มีศีลแล้ว สังคมก็จะน่าอยู่ ไม่มีการข่มเหงรังแกเบียดเบียนกัน ก็จะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก เพราะมีศีล ประการสุดท้ายภาวนา ภาวนานี้เราท่านทั้งหลายมักเข้าใจว่าเป็นการนั่งหลับหูหลับตาอย่างเดียว ก็ถูกแต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะภาวนานั้นมาจากภูธาตุในภาษาบาลีว่ามีว่าเป็น ภาวนานั้นจึงหมายถึงการทำให้มีให้เป็นขึ้น เช่นคุณธรรมคุณงามความดีไม่มี เราก็มาทำให้มันมีขึ้นในจิตในใจ นี้เรียกว่าภาวนา คือทำให้มีให้เป็นขึ้นมา สิ่งไหนดีก็ทำให้มีขึ้น สิ่งไหนไม่ดีก็เพียรละ บุญกุศลเหล่านี้แหละจะช่วยให้เรามีที่พึ่งในภายภาคหน้า เหตุนี้เมื่อบุคคลทั้งหลายมีโอกาสต้องฉลาดทำบุญ ผู้ฉลาดรู้จักทำเคราะห์ให้เป็นโอกาส ส่วนคนประมาทมักทำโอกาสให้เป็นเคราะห์ เหตุนี้บุญกุศลเราจึงต้องรีบขวนขวายรีบสร้าง เพราะเราจะมัวประมาทกินแต่บุญเก่าไม่ได้ ต้องสร้างบุญใหม่ให้มีขึ้นด้วย เพราะบุญที่ทำในปัจจุบันจะได้เป็นปุพเพกตปุญญาตาในอนาคตต่อไป